ชีวิตและศิลปะพระยาคู ชีวิตคือ พระอรัญญวาสี ขันธวัตรสิบสี่ ธุดงค์สิบสาม ศิลปะคือ สร้างงาน ตำรับ ตำรา เวลา และศิลปะล้านช้าง เข้าใจ เข้าถึงศรัทธา งานศิลปะสร้างชีวิต ชีวิตพระป่าสร้างวิญญาณ บ่นานพวกเฮาก็ตาย ความจริงหนึ่งเดียวคือความตาย ยังเหลืออิหยังก่อนตาย ธัมม์คําสอนพระญาคูวัตรป่า สาธุ สาธุ สาธุ